สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เที่ยงวันจันทร์เนาะ มื้อนี้ก็กับข้าวง่ายๆ หุงเอง หุงข้าวแบบว่าใส่หม้อแบบว่าหม้อเซตน้ำ แต่ว่าเฮาหุงแบบว่า จั่งใดล่ะเขาเอิ้น แบบว่าบ่ต้องรินน้ำถิ่มแหม เฮาแบบว่าหุงคือหม้อหุงข้าว แล้วเฮากะเอาว่ามันสิประมาณส่ำใด เปิดแก๊ส ปิดแก๊ส เปิดไฟ ปิดไฟ ก็สิประมาณส่ำใด มันก็ได้ข้าวมางามเด้ค่ะ เนี่ย ฮ้อนๆ เลยเนี่ย มื้อนี้มีหยังมาเสนอบ่คะ มีผัดกะเพราหมูค่ะ เนาะ เทเลย นี่ล่ะ โอ้ย เทราดเลยเนาะ พูด ผัดกะเพราหมูค่ะ ไข่ดาวเนาะ ทอดสองหน่วย อุ๊ย ตาย ไข่ดาวทอดสองหน่วยนะ ค่ะ กับผักก็มี นี่สิผัดกะเพรา <laughs> นี่ผักกระถินค่ะ กระถิน กระถินริมรั้วนะ ค่ะ โอ้ย คือเก่านะคะ มีถั่วฝักยาว มีผักสารพัดผักค่ะ ใส่ถุงค่ะ โอ้ย มีบักไอ้ บักหยังล่ะ บักไอ้ ราบาโนภาษาสเปนเนาะค่ะเนาะ แต่ภาษาที่เขาเอิ้น มักเอิ้นกันก็สิคือบักไอ้ หยังล่ะ เดลิด แรดิช แรดิชเนาะ ตำบักถั่ว เดี๋ยวเมื่อวานนี่ห่อมา เสียดาย ก็เลยเอามากินให้มันเบิดนะ จ้ะ มาค่ะ มากินข้าวมา ผักกระถินค่ะ แต่บางจังหวัดเขาอาจสิเอิ้นผักกระเฉดเนาะ เคยผักกระถินบ้านข้อย คนอุบลเอิ้นผักกระถินค่ะ ผักกระเฉดมันสิเป็นอีกแบบหนึ่ง จะแบบว่าอยู่ในน้ำนะ เฮาเอามา เฮาก็อาจจะมันลอก ดึง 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 แบบว่า เอิ้นว่าโฟม คือจั่งโฟมแหม สิมาแกง ผักกระเฉดนี่เขาสิเอามาแกงอัน ตัวที่อยู่ในน้ำเนาะ เขาสิมาแกงส้มแกงหยังซี้เนาะ แปะซะจั่งซี้ไปซั้น แต่อันนี้บ้านข้อยเขาบ่เอิ้นผักกระเฉดค่ะ เขาเอิ้นผักกระถิน กระถินค่ะ ค่ะ กินข้าวมาเฮ็ดงานค่ะ ก็ใส่เสื้อสีดำ โส่งสีดำนี่ ชุดเฮ็ดงานค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ ตำถั่วกินมันเบิดซะ เสียดาย เป็นคนสิขี้เสียดายของค่ะ จั่งว่าอ้วนปานนี้เตี้ย แล้วข้าวกินบ่เบิดหยังซี้ก็เหลือนิดๆหน่อยๆก็สิเก็บไว้ตลอด พอคิดฮอดว่าสมัยตอนเฮาเด็กน้อย เฮากินอดๆ อยากๆ เนาะ บ่ค่อยมีกิน ไข่หน่วยหนึ่งสองหน่วยก็กินพี่น้องกันสี่ห้าคน ใส่น้ำปลาหลายๆ จ้ำนิดๆ จั่งซี้นะ เอ้ยเนาะ ก็เลยแบบว่า พอเฮาใหญ่ขึ้นมา เฮามีพอกินพอใช้แหน่ เฮาก็บ่อยากสิถิ่มของ นิดๆ หน่อยๆ ก็บ่ถิ่มค่ะ จนสามีว่า โอ้ย เฮ้ย ว่าซั่น เหลือนิดเดียวเจ้าก็ถิ่มซะ ว่าซั่น ลาวว่า บ่ ข้อยบ่ถิ่ม ข้อยเสียดาย ข้อยสิเก็บไว้กิน ว่าซั่น ลาวก็เลยบ่มีคำสิเว้า แล้วแต่เจ้า ลาวว่าซั่น เพราะว่าครอบครัวข้อยนะพี่น้อง มีอยู่จักคน พี่สาวสอง อ้ายหนึ่ง ก็เป็นสามแล้ว น้องสาวคนหนึ่ง ข้อยเป็นห้า อีพ่อก็ไปรับจ้างซื้อข้าวกิโลเนาะ แล้วไฮ่นาสาโทมีก็ถืกเขาโกงไปจั่งซี้นะ ก็เป็นคนอื่นคนไกลหรอก กับญาติพี่น้องกันแหละ <laughs> เนาะ ก็เลยพ่อก็เลยไป สมัยข้อยน้อยๆ เนาะ อยู่บ้านก็บ่มีไฟ บ่มีเงินเอาไฟเข้าเนาะ ใส่ตะเกียงเอา อีแม่ก็ไปเฮ็ดงาน รับจ้าง ได้มื้อละ 25 บาท อีพ่อก็ไปรับจ้าง โอ้ย ส่วนสิได้เงินมา สมัยแต่ก่อนน่ะ ข้าวมื้อหนึ่งก็ 12 บาทเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่า กลายเป็นว่า เฮาเคยอดเคยอยากมาก่อน แบบพอเฮาสิมากินถิ่มกินทุ่ม เฮาก็เสียดายของเนาะค่ะเนาะ เว้าให้แฟนฟัง แฟนก็เข้าใจค่ะ ลาวก็ว่า โอ๊ย ลาวว่าชีวิตเจ้าแต่ลำบากเนาะ แต่น้อย ลาวว่าจั่งซี้เนาะ บ่คือชีวิตลาวว่า เพิ่นว่าซั้น ชีวิตลาวก็เป็นลูกชายคนเดียว อยากกินหยังก็ได้กิน อยากกินหยังก็ได้ อยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด ขอเงินพ่อแม่ พ่อแม่ก็ให้จั่งซี้เนาะ ลาวก็เลยเข้าใจชีวิต โอ้ย เผ็ด ผัดกะเพราเผ็ด บางเทื่อลาวก็ยังว่า บางเทื่อเว้าให้ลาวฟังเนาะ ลาวก็สิโตน แล้วก็เอามือมาลูบหัวเนาะ ลูบหัวคือเด็กน้อยนี่แหม ข้อยสิโตนเจ้าซั่น เซา <laughs> บางครั้งก็หมั่นไส้ผัวเด้ บ่ต้องมาสิโตนว่าซั่น บอกเพิ่น <laughs> อย่ามาลูบหัวข้อย ข้อยบ่แม่นเด็กน้อยว่าซั่นเนาะ ข้อยบ่แม่นหมาเด้ว่าซั่น เพิ่นก็หัวใส่อีคิกข้อย <laughs> ผักกระถิน 11 นาที 12 นาที แป๊บเดียว เพิ่นก็ว่า แต่ที่จน เอ้ย จนเจ้าเนาะซั่น ครอบครัวเจ้าคือสิลำบากคัก ข้อยน่าสิพ้อเจ้าตอนอายุ 16 17 เนาะ เพิ่นว่าซั่น ตอนอายุ 16 17 เพิ่นก็ 18 19 คันข้อยเห็นเจ้าตอนอายุ 16 17 ข้อยบ่จีบเจ้าดอก ข้อยสิเตะดากเจ้า เพิ่นว่าซั่น โอ้ย ผัวก็ซ่างผัวนะ <laughs> โอ้ย เบียร์ค่ะ กินให้เบิดก่อน ไข่ดาวทอดสองหน่วย เสียดาย กินให้เบิด เรื่องที่ว่าถืกคนขโมยตังค์เนาะค่ะเนาะ เจ็บเจือ หม่องข้อยเฮ็ดงานกับสถานีตำรวจอยู่ตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามกันเลย เพราะฉะนั้นก็เลยมีกล้องตำรวจ จ่อมาหน้าร้าน หน้าประตูทางเข้าร้านเขาพอดีเลย ก็เลยว่าบ่มีปัญหา โอ๊ย อิ่มค่ะ โอ้ ข้าวพูนจาน แซ่บค่ะ เกลี้ยงตับ ก็ย้อนเสียดายของนี่แหละ จั่งลดความอ้วนไว้ บ่ได้ก็ซ่างหัวมันเถาะ แก่แล้วค่ะ 42 แล้วเนาะ ลูกก็มีสี่คนแล้ว ผัวก็ฮัก ครอบครัวก็มีความสุขดีเนาะค่ะเนาะ ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับ เป็นพอเนาะ เรื่องอื่นบ่มา ถึงคนรวยเขา บางคนอาจสิแบบว่ามีเงิน แต่ว่าบ่มีความสุข แต่ว่าคนที่ว่าบ่มีเงิน แต่ว่าครอบครัวมีความสุขก็ส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ เงินบ่ตายมันก็หาใหม่ได้ แต่ว่าความสุขเนี่ย ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็ขวนขวายเอา เราก็มีความสุขกับครอบครัวเราเนาะ เพราะว่าบางคนรวยปานใด รวยล้นฟ้า ก็บ่มีความสุข ถึงสิมีเงินหลายปานใด เงินอาจสิซ่อยได้ แบบว่าอีกระดับหนึ่ง อาจสิซ่อยได้คือว่า ชีวิตบ่ลำบากนู่นนี่นั่น ไปเที่ยวไปหยัง ไปกินหยังก็ได้ แต่ว่ามันอยู่ที่จิตใจเรามากกว่า คันมีครอบครัว มีสามี คันเรามีสามีที่ฮักเรา มีลูกพร้อมหน้าพร้อมตากัน อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน กินข้าวกินน้ำนำกัน วันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันอาทิตย์นำ เราบ่ไปเฮ็ดงาน ก็พาลูกพาเต้าไปเบิ่งหนัง ก็ไปกินข้าวนอกบ้านกัน ก็แค่นี้ก็มีเงินพอกินพอใช้ บ่ถึงกับร่ำรวย บ่ถึงกับร่ำรวย ก็แค่นี้ชีวิตเราก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ บางคนอาจสิรวย รวย ใช้ชีวิตหรูหรา ก็อาจสิบ่มีความสุขแบบเราก็ได้เนาะ แต่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกค่ะ แต่เว้าถึงเนาะ แม่นบ่ล่ะ ค่ะ อิ่มแล้ว ปาดเบียร์ไปก่อน สิหมดแล้ว อิ่มแล้ว หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อนประจำค่ะ จั่งซี้ล่ะมันจั่งอ้วน ก็คันถ้าเรามีลูกค้าโทรมา เฮ็ดงานไปแล้วบางหั้นชั่วโมงหนึ่งก็ได้ 50 ยูโร คันถ้าเรามีลูกค้าเราก็นอนเล่น นอนเบิ่งยูทูบ นอนเบิ่งนู่นนี่ไปเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เบิด ไข่สองหน่วย เบิด โอ้ย เจ๊แม่เอ้ย ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ